ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA และการประเมินผลการปฏิบัติงานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยปอ เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 389 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน โรงเรียนบ้านห้วยปอ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีความรู้ คู่คุณธรรม พัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐาน โดยมีการพัฒนางานตามข้อตกลง PA และการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบาย มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ การประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา รวมถึงการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี โดยการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สารสนเทศ ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีคณะกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการศึกษา และสอดคล้องกับภาระงาน มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูมีการสร้างนวัตกรรม เพื่อการจัดการเรียนรู้ มีนวัตกรรมที่สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเหมาะสมและเกิดความยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาการเรียนรู้จากผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน มีการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU สร้างความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษา มีระบบการให้บริการในสถานศึกษา และมีการระดมทรัพยากรด้านต่างๆ จากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาสถานศึกษาที่มีความเข้มแข็งและยั่งยืน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาเข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ที่เพิ่มพูนความรู้ ความสามารถ และทักษะด้านต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความเป็นผู้นำ และมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มีการพัฒนานวัตกรรมที่เกิดจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ได้กำหนดประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาแนวทางการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โรงเรียนบ้านห้วยปอ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ โดยได้กำหนดแนวทางการพัฒนาไว้ 3 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นก่อนการพัฒนาแนวทาง ศึกษา วิเคราะห์สภาพ และปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ตามบริบทและสภาพจริงของโรงเรียน ตั้งเป้าหมายร่วมกัน ระหว่างผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน เพื่อกำหนดแนวทางในการพัฒนา การยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ขั้นที่ 2 ขั้นบ่มเพาะ เสริม เติมกำลัง ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนได้ลงมือกระทำ Active Learning จัดการเรียนการสอนโดยมีการสร้างบรรยากาศห้องเรียนเชิงบวก สอนซ่อมเสริม เพื่อช่วยเติมเต็มการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน สร้างสื่อและนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูได้อบรมพัฒนาตนเอง สร้างเสริมให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ และนำรูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มาใช้ในการแก้ปัญหาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ขั้นตอนที่ 3 ขั้นงานเกาะติด นิเทศ กำกับ ติดตาม สร้างขวัญและกำลังใจ โดยมีการให้คำแนะนำในการจัดการเรียนการสอน จัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ สะท้อนผลเพื่อปรับปรุงพัฒนา และชื่นชมให้กำลังใจ ผลลัพธ์การพัฒนา โรงเรียนมีแนวทางในการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนให้สูงขึ้น โดยครูได้รับการพัฒนาตรงตามสภาพปัญหา และความต้องการที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน จนทำให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาด้านวิชาการ และทักษะชีวิต ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ท่านผู้อำนวยการจรัญ สิทธิศักดิ์ เป็นผู้มีความยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ ที่มุ่งประโยชน์ส่วนรวม และมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ จากการขับเคลื่อนในทุกๆด้าน ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เต็มศักยภาพ ในยุค New Normal สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา ทุกสถานการณ์ ทุกรูปแบบ อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านห้วยปอ โรงเรียนคุณภาพประจำชุมชน พัฒนาผู้เรียนคืองานของเรา